ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ใบเฟิร์นและครอบครัวบริจาคหน้ากาก 2,000 ชิ้น โรงพยาบาลขาดแคลน เหล่าคนบันเทิงยังช่วยกันคนละไม้คนละมือในการสนับสนุนทีมแพทย์กับการทำงานต่อสู้กับเชื้อไวรัสร้ายโควิด-19 ล่าสุดครอบครัวของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ได้ช่วยจัดหาหน้ากากอนามัยชนิด N95 มาได้จำนวน 2,000 ชิ้น โดยได้แจ้งรายละเอียดไว้ว่าเฟิร์นและครอบครัวหาหน้ากาก N95 ได้มาอีกล็อตแล้วค่ะจำนวน 2,000 ชิ้นขออนุญาตอัปเดตโรงพยาบาลที่ยังขาดแคลนเร่งด่วนใต้คอมเมนต์นะคะ ขอรายละเอียดดังนี้นะคะ 1. ชื่อโรงพยาบาล 2. ชื่อนามสกุลเจ้าหน้าที่ของพยาบาล 3. ที่อยู่ของโรงพยาบาล 4. เบอร์ติดต่อ เราจะรีบส่งไปให้เร็วที่สุดค่ะ #ครอบครัวเราขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางแพทย์ทุกท่านนะคะ